ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุรุปิจะ กิตติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑอย่างสม่ำเสมอ จะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ที่เป็นมงคล ชีวิตได้รับความสงบสุข ร่มเย็น มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีอำนาจและวาสนา มีอานุภาพเมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง และสำหรับใครที่ทำมาค้าขาย